สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ บุษาวว่าจะไม่ร้องไห้ตั้งแต่เริ่ม ก็ตามหมายที่เชิญเลยค่ะพี่ เราสูญเสียเนาะ ก็วันนี้ต้องขอโทษพี่ๆด้วยที่ไม่ได้ให้คำถามไม่ให้พี่ถามอะไรเลย ก็ ขอเริ่มเรื่องแบบกระชับ แล้วก็เข้าใจง่ายเนาะ จริงๆนุ่นก็วางแผนกับสมิติเวชว่าจะผ่าคลอดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราที่ผ่านมา ก็นุ่นไม่ได้ฝากครรภ์ที่สมิติเวชสุขุมวิทนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่ๆรู้กันว่านุ่นมีคลินิกเป็นของตัวเองเนาะ ที่ดูแลตั้งแต่ผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ ปรึกษาผู้มีบุตรยากรวมไปถึงการฝากครรภ์ เพราะฉะนั้นนุ่นเลยเลือกที่จะฝากครรภ์กับคลินิกตัวเอง โดยมีคุณหมอนัทเป็นผู้ดูแลตั้งแต่เริ่มต้น ก็เกือบไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยกับพี่ๆแบบนี้แล้วเนาะ ส่วนสาเหตุแล้วก็เหตุผลก็มาจากมดลูกแตกเนาะหมอ ก็จากที่เคยผ่าตัดมาค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่แบบให้กำลังใจตั้งแต่เมื่อวานละ แบตเตอรี่สำรองทำงานหนักมากเลย <laughs> เพราะว่าแบบทุกคนไม่ว่าจะข่าวเอ่ยทุกคนก็ส่งทั้ง ดี เอ็ม ทั้งไลน์มาให้กำลังใจเราทั้งหมด เราไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไง เราก็ต้องขอโทษที่เราไม่สามารถที่จะแบบตอบไลน์ตอบ ดี เอ็ม ขอบคุณ แต่เราเห็นทุกอย่างนะคะ นุ่นไม่อยากให้ทุกคนเศร้าไปกับข่าวนี้ เพราะว่ามันผ่านเวลามาแล้ว แล้วก็ที่ผ่านมามันเศร้ามาพอแล้ว แล้ววันนี้ที่เราแถลงข่าวจริงๆ เราแค่อยากให้ทุกคนได้ได้ฟังความจริง แฟกต์ที่มันเกิดขึ้นกับนุ่น ไม่อยากให้ทุกคนไปนั่งนับว่าหนึ่งสองสามมาเกิดมาจากการตั้งครรภ์เป็นแบบนี้แบบนี้ มันมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับคนที่แบบตั้งครรภ์ในภาวะสุดท้ายไตรมาสสามทุกคนนะคะ มันแค่มาแจ็คพอตที่เรา ก็ถือว่านี่ก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องนึง เป็นสัญญาณเตือนให้หลายๆคนที่เคยผ่าตัดเหมือนนุ่นให้ระวังตัวมากขึ้น แต่มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นถูกไหมหมอกับทุกคนเนาะ สุดท้ายนุ่นว่าพี่ๆคงอยากถามว่าแล้วอนาคตนุ่นหลุยจะเป็นยังไงต่อ คือตอนนี้เราโฟกัสในเรื่องของสุขภาพนุ่นมากกว่า เพราะว่าจากที่เสียเลือดไปเยอะเนาะ นุ่นก็ต้องฟื้นฟูร่างกาย ส่วนถ้าจะถามว่านุ่นอยากจะมีลูกกันอีกไหม มันยังมีความหวังอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าวันนี้นุ่นจะไม่มีลูกแล้ว นุ่นแค่คิดว่าจะเลือกจะมีหรือโฟกัสที่ชีวิตคู่ดีกว่าอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้เนาะ รู้แค่ว่าคนที่อยู่วันนั้นที่เป็นห่วงและรักนุ่นที่สุดก็น่าจะเป็นหลุย เพราะว่าเขาต้องผ่านการรับรู้ข้อมูล ที่มันไม่รู้ว่าจะไปคู่หรือจะจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นให้เวลาเราให้กำลังใจเราผ่านจุดนี้ไปให้ได้ แล้วนุ่นคิดว่ามัน มันไม่นานหรอกค่ะ เราเคยคือนุ่นเคยสูญเสียมาเยอะอะนุ่นว่าชีวิตเรามันมันต้องไปต่อได้ เราจะกลับมามีรอยยิ้มและมีความสุขอีกครั้งแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จริงๆต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการทางสมิติเวชด้วยนะคะ ที่เป็นห่วงทั้งนุ่นและหลุยคอยมาเช็คตลอดเวลา แล้วก็ขอบคุณทีมแพทย์ คุณหมอปานวาดแล้วก็ทุกๆคุณหมอเลยที่เฉพาะทางทีมของสมิติเวชทุกคนที่โหนุ่นนุ่นไม่รู้จะรอดไหมตั้งแต่ตั้งแต่ทีมคุณหมอไปจนถึงพยาบาลที่ดูแลนุ่นในห้อง ไอ ซี ยู ดูแลนุ่นดีมาก แล้วก็แบบทุกคนลุ้นไปกับนุ่นจริงๆ ขอบคุณมาก สุดท้ายก็คงจะต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกๆคนที่ให้กำลังใจเราเป็นเหมือนพี่น้องกันเนาะ เราเจอกันเราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะมาเจอกันใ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 นจุดนี้ในในโมเมนต์นี้ไม่มีใครอยาก นี่น่าจะเป็นวันที่เห็นหน้าลูกด้วยซ้ำไป ถูกไหม ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณคนที่ไม่รู้จักเราเลย แล้วก็ direct มาให้กำลังใจเราค่ะ เราเห็นทุกข้อความเลย ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจเรา แล้วก็นุ่นอยากวอนพี่ๆทุกคน วอนสื่อมวลชนทุกๆคน ที่ให้ความเห็นใจเรานิดนึงเนาะ น้องไม่อยู่แล้ว นุ่นไม่อยากให้พี่ๆขึ้นรูปน้อง เราไม่อยากเห็นรูปน้องมันสื่ออีกแล้วอะ เห็นแค่รูปเราก็พอ จะขอบคุณมากเลยค่ะ